ติดค้างไว้เรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ที่บอกว่าจะมาเล่าให้ฟัง คือ เมื่อวานเนี่ยผมมีคุยกับลูกค้าทั้งหมดสองเคส เคสหนึ่งก็คือตอนช่วงเช้าลูกค้าจากชัยภูมิ ซึ่งผมก็ให้ลูกค้ากลับไปทำการบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน คือทำอะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อยากให้ลูกค้าเข้าใจและพร้อมจริงๆ แต่เคสหนึ่งน่าสนใจ คือมันเป็นเคสช่วงบ่าย เขามากันน่ารักมากเลย มากันพ่อแม่ลูก สามคน เขาบอกว่าเขาจะทำเนี่ยทีมเวิร์คเขาเนี่ยสามคนพ่อแม่ลูก ลูกเนี่ยเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีนะครับ อยู่ชลบุรีมบูนะครับ เกี่ยวกับโลจิสติก คือคุณพ่อก็มีความสนใจนะ เขาก็วางแผนไว้ว่าแบบเฟสหนึ่งจะทำยังไง เฟสสองจะทำยังไง เฟสสามจะทำยังไง ผมกลับไม่ได้สนใจพ่อเขาเท่าไหร่ ที่น่าสนใจคือลูกเขา ผมพยายามบอกเสมอนะครับว่า คอนเซปต์ของ Chenasupply เนี่ย ผมเองเนี่ย ถ้าพูดตรงๆ ลูกค้าขายกลับมาให้เรา เราอะ support ลูกค้าได้ ลูกค้ามั่นใจ แต่ลูกค้าไม่โต ผมพูดตรงๆ แต่ถ้าถามว่ามีผลตอบแทนไหม ยั่งยืนไหม ยาวนานไหม แน่นอน ยาวนานยั่งยืน เพราะว่าเครื่องจักรเครื่องจักรลูกค้า แต่มันมีจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามองภาพออก ลูกค้าสามารถเติบโตได้นะครับ ผมพูดให้น้องเขาฟัง ซึ่งเราก็ผมเป็นคนพูดตรงๆไง ก็คือเด็กยุคนี้เด็กยุคปัจจุบันนี้เนี่ย Gen Z ปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะไปมองเรื่องเกี่ยวกับ การเติบโตด้วยการใช้เงินต่อเงิน ซึ่งเอาตรงๆนะ การที่มันจะเงินต่อเงินได้เนี่ย เงินมันจะต้องมีมากพอ ถ้าเงินมันไม่ได้มีมากพอ เงินมันไม่มีทางต่อเงินให้แบบเติบโตไปได้ ไม่งั้นก็ต้องไปทำอะไรที่มันแบบไม่ค่อยถูกต้องนัก หรือเสี่ยงมากๆ ซึ่งผมบอกเลยเสี่ยงมากๆนี่คือ ในโลกยุคปัจจุบันนี่ความเสี่ยงนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ก็เลยคุยกับน้องเขาว่าน้องเขาโชคดีมากนะ ที่คุณแม่เขาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้แผนการทำธุรกิจทอถุงมือเนี่ยเขาทำเพื่อลูก วางแผนรองรับไว้ให้ลูก ซึ่งถ้าน้องเขาคลิกนิดนึงและเอาเนี่ย ผมมองว่ามันต่อยอดได้นะครับ แหล่งที่น้องเขาอยู่ก็เป็นแหล่งของถุงมือด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาว่ากันถึงเรื่องการเป็นผู้ประกอบการตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีหลายๆอย่างที่ต้องศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงมือทำ การศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ การวิเคราะห์แบบ SWOT analysis ว่าแบบเออจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอะไรอย่างเงี้ย ข้อด้อยมันเป็นยังไงบ้างของธุรกิจนี้อะไรเงี้ย รวมไปถึงการวิเคราะห์คู่แข่ง การวิเคราะห์ตลาด แต่ที่ลูกทุกค้าจะได้จากเราไปเลยก็คือเรื่องของ know how ความรู้เฉพาะวิชาชีพทักษะต่างๆ ลูกค้าได้แน่ๆ ที่สำคัญก็คือได้แนวคิด ได้วิธีการคิด ได้วิธีการดูทิศทาง แล้วก็การรู้ต้นทุนที่แท้จริงว่าเราควรต้องวิเคราะห์ยังไงอะไรประมาณนี้ ก็เลยมองจุดน้องเขาเนี่ยเป็นหลัก แค่กำลังจะบอกว่าธุรกิจของ Chenasupply เราเนี่ย จริงๆแล้วหลักๆ core business เลยเนี่ย เราเน้นให้ลูกค้าเติบโต ลูกค้าเติบโตเรายิ่ง happy ฟังนะครับ ลูกค้าเติบโตผมยิ่ง happy ลูกค้าทำตลาดได้ผมยิ่ง happy ถ้าตราบใดที่ลูกค้ายังใช้เครื่องจักรของ Chenasupply ใช้วัตถุดิบของ Chenasupply ผม support ไปจนยาวนานอะตลอดกาล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นที่มาของการที่ว่าเราไม่ได้เน้นขายเครื่อง สาระสำคัญเราไม่ได้จบที่การขายเครื่อง เราเน้นว่าลูกค้าต้องอยู่ยั่งยืน ยิ่งถ้าลูกค้ามีโอกาสต่อยอดทางธุรกิจได้เนี่ย มันมีแนวโน้มที่ลูกค้าจะเติบโต เติบโตไปในทิศทางที่ดี แล้วถามว่าลูกค้าเราเนี่ยด้วยระยะเวลาที่เราทำมาเกือบเกือบยี่สิบปีเนี่ย ลูกค้าเราเติบโตเยอะเยอะแยะเต็มไปหมด บางคนทำงานประจำสามีภรรยาตอนนั้น โยนหัวก้อยกันว่าใครจะออกมาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน คนหนึ่งทำงานอีกคนหนึ่งก็ คนหนึ่งทำงานอยู่บ้านอีกคนหนึ่งทำงานประจำแล้วก็เป็นทีมเวิร์กที่ดี แล้วก็สตาร์ทธุรกิจไปในตัว มันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นนะครับ ถ้าไม่เจออุปสรรคอื่นๆ ระหว่างทางอุปสรรคชีวิตนะอื่นๆมา มันก็ค่อนข้างไปได้ราบรื่นนะครับ แค่อยากจะฝากไว้ว่าสำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ หรือคนที่กำลังทำงานอยู่ และเป็นรุ่นแบบสามสิบกว่าอะไรเงี้ย อยากให้มองโอกาสทางธุรกิจ ที่เรามีโอกาสเติบโต การใช้ปาก การใช้ connection การใช้สายสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นหัวหน้าเก่า เป็นลูกน้องเก่า ใครๆก็ตาม มันเป็นเครือข่ายทางธุรกิจที่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเราผลิตเองด้วยนะครับผม ฝากไว้นะครับ ทอถุงมือกับ Chenasupply นะครับ ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ครับ สวัสดีครับ